วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอังคณาบุญสาม เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรอง ติดตามและประเมินผล โครงการที่ขอใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร คณะที่สาม โดยมีนายคมสันจำรูญพงศ์ ประธานคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรอง และผู้ทรงคุณวุฒิอนุกรรมการลงพื้นที่ประชุมรับฟังความคิดเห็นในการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ พิจารณาความเป็นไปได้ของโครงการ ที่ขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีความต้องการแหล่งเงินทุน เพื่อพัฒนาการผลิตของกลุ่ม ณ วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงแพะ ตำบลท่าโพสี โดยยื่นเสนอโครงการเลี้ยงแพะเพื่อเป็นอาชีพทางเลือกอีกหนึ่งอาชีพ ที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร มีรายได้เสริม สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเกษตรกร ซึ่งทางกลุ่มเห็นว่าปริมาณความต้องการของตลาดแพะในขณะนี้ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่ปริมาณการผลิตมีจำนวนน้อยกว่าความต้องการของตลาด ซึ่งจากสภาพพื้นที่ของเกษตรกร มีความเหมาะสมต่อการเลี้ยงแพะเป็นอย่างมาก แต่กลุ่มยังขาดเงินทุนในการจัดหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะที่มีคุณภาพ พร้อมทั้งปรับปรุงโรงเรือนและเวชภัณฑ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตแพะให้ได้คุณภาพ และสภาพโรงเรือนให้ได้มาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม ของกรมปศุสัตว์ และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ต้นทุนต่ำด้วยแม่มือปืน บ้านโชคสมบูรณ์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เดิมเกษตรกรได้เลี้ยงโคอยู่แล้ว แต่ทางกลุ่มยังขาดแหล่งเงินทุน จึงไม่สามารถผลิตโคเนื้อให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด จึงต้องการแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อนำไปลงทุนในการเลี้ยงโคเนื้อ ที่จะทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรอง ได้ให้คำแนะนำในการปรับแก้ไขโครงการ และเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพ เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกองทุนในการพิจารณาเงินกู้ต่อไป